นักเรียนคะ นักเรียนเปิดหน้า ห้าสิบแปด ค่ะ ดู การบ้านค่ะ แสดงวิธีหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ ข้อหนึ่งเขากำหนดโจทย์มาให้ สามสิบหกลบสิบสี่ ค่ะ สามสิบหก คือตัวตั้งสิบสี่
ถึงฟูจิจะยกเลิกเรื่องการขายไร่แต่ให้
สิบสี่ก็คือสิบ กับสี่ นะคะ
ก็ได้
อ่า แล้วเขาก็กำหนด
แต่ก็ใช่ว่าสถานการณ์ของฟูจิ
เส้นจำนวนมาให้ค่ะ
กับทานตะวันจะปลอดภัยนะ
โดยไม่ได้เขียนตัวเลขมาให้นักเรียน ให้นักเรียน จุด
ในเมื่อผมทำอะไรได้ไม่มากไปกว่านี้
ดูจุดเริ่มต้นก็คือสามสิบหก นะคะ สามสิบหก นับถอยหลังมาสามสิบห้าสามสิบสี่
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของคุณนะ
สามสิบสาม
ที่ต้องทำหน้าที่ดูแลทานตะวันต่อไป
สามสิบสองสามสิบเอ็ดสามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหก
ครับ
ยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสาม
ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด
ผมรู้ว่าคุณลำบากใจ
ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปดสิบเจ็ดสิบหก
ทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
สิบห้า
คู่มั่นคุณ
สิบสี่ สิบสามสิบสอง
ไหนจะเรื่องคุณหมี
สิบเอ็ด สิบ นะคะนักเรียน
แต่คุณสัญญานะ
แล้วนักเรียนก็
อย่าเพิ่งทิ้งทานตะวัน
นับถอยหลังมาสิบช่องค่ะ สิบช่องหนึ่งสองสามสี่ห้า
ทานตะวันยังต้องการคุณตอนนี้
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ จาก สามสิบหก นับถอยหลังมา สิบ ช่องก็จะตรงหมายเลข ยี่สิบหก นะคะนักเรียน
คือ
เสร็จแล้วนักเรียนก็นับถอยหลังมาอีกค่ะ อีก สี่ ช่องค่ะ
สัญญา
จาก ยี่สิบหก ถอยหลังมา สี่ ช่องนะคะ
ว่าคุณจะไม่ทิ้งลูกกับเมียผมตอนนี้
หนึ่งสองสามสี่ ก็จะตรงหมายเลข ยี่สิบสอง ค่ะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบสอง ก็คือคำตอบค่ะนักเรียน ดังนั้น สามสิบหก ลบ สิบสี่ เท่ากับ ยี่สิบสอง นะคะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ นี่คือการลบโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ เขาโจทย์จะกำหนด เขากำหนดโจทย์มาให้ค่ะ แล้วก็มีเส้นจำนวนมาให้ แล้วก็ให้นักเรียนเติมเลขเอง โดยจุดเริ่มต้นก็คือ สามสิบหก ค่ะ แล้วนักเรียนก็นับถอยหลังมาค่ะนักเรียน ให้ครบใส่ตัวเลขให้ครบขีดเลยค่ะ นะคะ เข้าใจไหมคะนักเรียน อ่า ถ้าไม่เข้าใจนักเรียนก็ถามครูได้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ นะคะ
มา แล้วก็ฝากแบบแหวนแต่งงานไว้ให้คุณ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สั่งไว้ว่าให้คุณเลือกให้เร็วที่สุดค่ะ
แบบแหวนแต่งงาน ผมแต่งงาน